ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้จะเปิดภาคเรียนกันแล้วนะครับ ก็จะมีคำถามจากผู้ปกครองมากมายเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนในเด็ก ผู้ปกครองหลายท่านก็มีความกังวลนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนในเด็ก ประโยชน์ในการฉีดวัคซีน แล้วก็ ควรจะฉีดวัคซีนตัวไหนดีที่เหมาะสมกับเด็ก และการฉีดวัคซีนในเด็กกับในผู้ใหญ่เนี่ย มีวิธีการต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบนะครับลองติดตามดูครับ คำถามแรกนะครับว่าการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ยมีความจำเป็นแค่ไหนเด็กจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ในหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีความลังเลนะครับว่าการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ยจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้เพราะว่าพื้นฐานของเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับก็คือว่า ในคนที่ติดเชื้อโควิดที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการเจ็บป่วยที่รุนแรงหรือว่าเสียชีวิตจากโควิด นะครับ แต่ว่าในเด็กเนี่ย แม้ว่าจะได้รับการติดเชื้อโควิดก็ตามเนี่ยโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตเนี่ยถือว่าน้อยมาก นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่มีอาการเพียงเล็กน้อยหรือว่าไม่มีอาการเลย ดังนั้นประโยชน์ในการฉีดวัคซีนหลักๆในกลุ่มผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุก็คือป้องกันการเจ็บป่วยที่รุนแรงหรือว่าเสียชีวิต แต่ในเด็กไม่ได้มีความรุนแรงแบบนั้นทำให้ผลประโยชน์ของการฉีดวัคซีนในข้อนี้เนี่ย ดูจะไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่ เหตุผลที่2ก็คือว่าวัคซีนโควิดเนี่ยไม่ได้ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อหรือป้องกันการติดเชื้อในกลุ่มคนที่ได้รับวัคซีนเนี่ย 100% หมายความว่าแม้กระทั่งได้รับวัคซีนแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะติดเชื้อหรือแพร่เชื้อได้อยู่ เหตุผลที่3ก็คือว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการรายงานการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการฉีดวัคซีนในเด็ก นั่นก็คือการฉีดไฟเซอร์ โดยเฉพาะเด็กชายที่อยู่ในช่วงวัยประมาณ 16-18 ปี หลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่2ไปแล้ว มีรายงานการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ทำให้คนกลุ่มนี้มีอาการเจ็บหน้าอก หายใจเหนื่อยแล้วก็หัวใจเต้นแรงแล้วก็เต้นเร็ว ข่าวเหล่านี้ทำให้ผู้ปกครองหลายท่านเกิดความกังวลนะครับที่จะพาบุตรหลานเนี่ยมาฉีดวัคซีน แต่ว่าโรคเหล่านี้เนี่ยถือว่าเกิดน้อยมาก พบได้ประมาณ 20-30 คนต่อการฉีด1ล้านโดสนะฮะ มันถือว่าน้อยมาก และอย่างหนึ่งเนี่ย ต่อให้เกิดเนี่ยโรคนี้ก็จะไม่รุนแรงแล้วก็จะหายเอง หลังจากที่เราได้รับการรักษาหรือว่าพักผ่อนที่เพียงพอ มันเหตุผลทั้ง3ข้อเนี่ยทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเนี่ยมีความลังเลที่จะฉีดวัคซีนในเด็กว่าการฉีดช่วงนี้เร็วเกินไปหรือเปล่า แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มองว่าการฉีดวัคซีนในเด็กควรจะต้องเร่งฉีดแล้วก็ฉีดให้ครอบคลุมเพราะเขามีเหตุผลที่ว่า ถึงแม้ว่าเด็กเมื่อติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยจะมีอาการไม่รุนแรงก็ตาม แต่ว่าเด็กที่มีการฉีดวัคซีนเนี่ย พบว่าเด็กเหล่านี้เนี่ย จะมีอัตราการเจ็บป่วย น้อย แล้วก็อัตราการเข้าโรงพยาบาลน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่รับการฉีดวัคซีน รวมไปถึงโอกาสในการเกิดภาวะแทรกซ้อนระยะยาวจากการติดเชื้อโควิด หรือการเกิดอาการที่ต่อเนื่องที่เขาเรียกว่าลองโควิด ก็จะเกิดน้อยลงในกลุ่มเด็กที่ฉีดวัคซีนเหตุผลที่2ก็คือว่าถึงแม้ว่าวัคซีนโควิดจะไม่สามารถป้องกันการแพร่เชื้อหรือป้องกันการติดเชื้อในผู้ที่รับวัคซีน 100% ก็ตาม แต่อย่างน้อยเนี่ย วัคซีนก็ยังช่วยลดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ 100% ก็ยังมีการลดอัตราการแพร่เชื้อได้ นั่นหมายความว่า เด็กที่จะมีโอกาสนำเชื้อไปให้กับคนที่บ้านที่เป็นมีความเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุหรือผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องก็ตามนะครับ ก็จะน้อยลงมันคนรอบๆข้างของเด็กก็จะมีโอกาสป่วยน้อยลงด้วยนะครับเหตุผลต่อมาก็คือว่าการ ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ ในเด็กเนี่ย จะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อระหว่างเด็กด้วยกันหรือระหว่างในโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการแพร่เชื้อเนี่ยลดลงนั่นหมายความว่าโอกาสที่เชื้อ โควิดจะเกิดการกลายพันธุ์เนี่ย ก็จะน้อยลง และอีกเหตุผลหนึ่งของประโยชน์การฉีดวัคซีนในเด็กก็คือว่า วัคซีนอาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์โดยตรงกับเด็กมากมายนัก แต่ว่าประโยชน์ทางอ้อมอันหนึ่งก็คือว่า หมายความว่าถ้าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนครบ แล้วก็ เด็กก็จะสามารถที่จะกลับไปโรงเรียน เด็กก็จะสามารถไปมีกิจกรรมมีเพื่อนมีสังคม นะฮะนั่นหมายถึงการ สุขภาพจิต ลดความเครียดในเด็ก อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ทางอ้อม ที่มีความสำคัญและก็เป็นเหตุผลหนึ่งในการที่เราเร่งระดมฉีดวัคซีนในเด็กนะครับ คำถามที่2ก็คือว่าแล้วเด็กเนี่ยควรจะได้วัคซีนแบบไหนถึงจะดีที่สุด การที่เราจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ ผลการวิจัยผลการศึกษา ที่ได้มาตรฐานแล้วก็เชื่อถือได้ ทีนี้ผมก็จะแบ่งการฉีดวัคซีนในเด็กออกเป็น2กลุ่มอายุ กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มที่มีอายุมากกว่า12ปี กับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีอายุน้อยกว่า12ปี ทีนี้เรามาดูกันว่า กลุ่มที่มีอายุมากกว่า12ปีตอนนี้การศึกษาเนี่ยไปถึงไหนแล้วแล้วก็ประเทศส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยเขาฉีดอะไรให้กับเด็กที่อายุมากกว่า12ปี เราย้อนกลับไปในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย วัคซีนที่เป็นวัคซีนตัวแรกๆที่มีการศึกษาในเด็ก นะแล้วก็มีการรับรอง ผลการวิจัยว่ามีประสิทธิภาพสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีนะครับ ก็คือวัคซีนในกลุ่ม mRNA โดยเฉพาะวัคซีนไฟเซอร์ ในช่วงมีนาคมเนี่ยก็มีการประกาศแล้วก็รับรองนะครับโดย องค์การอาหารและยาในหลาย ๆ ประเทศนะมันประเทศที่มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นประเทศแรก ๆ เลยก็คือสหรัฐอเมริกา แคนาดา แล้วก็สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ก็เริ่มฉีดกันในเดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นเนี่ยก็ประเทศต่างๆก็เริ่มทยอยนะครับทยอยมีการฉีดมาเรื่อยๆ ในกลุ่มเด็กอายุมากกว่า 12 ปี ประเทศส่วนใหญ่ก็จะใช้วัคซีนในกลุ่ม mRNA ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาในการฉีดวัคซีนให้กับเด็กที่อายุมากกว่า 12 ปี ก็จะมีช่วงกรกฎาคมเนี่ยนะครับที่จีนก็มีการรับรองนะครับในประเทศ ของตัวเองว่าในเด็กอายุมากกว่า 12 ปีขึ้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มได้ ทีนี้สำหรับประเทศไทยเรานะครับในช่วงกันยายนเนี่ยก็มีการรับรองโดยองค์การอาหารและยานะครับ ว่าให้สามารถใช้วัคซีนในกลุ่ม mRNA ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาได้ในเด็กที่มีอายุมากกว่า 12 ปีขึ้นไป สำหรับการฉีดวัคซีนในเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 12 ปีนะครับก็ข้อมูลเรื่องความประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ย ถือว่ายังน้อยมากในเด็กอายุกลุ่มนี้นะครับแต่ก็มีไม่กี่ประเทศที่เริ่มมีการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุน้อยกว่า 12 ปี ก็มีประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์แล้วก็ประเทศจีน ซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ย ก็เริ่มให้มีการใช้วัคซีนซิโนฟาร์มในเด็กตั้งอายุ 3 ปีจนถึง 11 ปี โดย 2 ประเทศนี้ใช้ข้อมูลการวิจัยในประเทศตัวเองนะครับ ซึ่งออกมาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าได้ผลดีแล้วก็ ในองค์การอาหารและยาของแต่ละประเทศนั้นก็ให้การรับรองในการที่จะฉีดวัคซีนในเด็ก อายุตั้งแต่ 3 ปีจนถึง 12 ปีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อมูลในเดือนกันยายนสำหรับประเทศไทยเนี่ย ทางองค์การอาหารและยาของไทยเนี่ยก็ยัง ไม่ได้รับข้อมูลจากทางบริษัทผู้ผลิตซิโนฟาร์ม ที่ครบถ้วน ก็ยังไม่ได้การรับรองการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มในเด็กที่อายุน้อยกว่า 12 ปี นะครับ ก็ต้องรอข้อมูลอีกสักระยะหนึ่ง สำหรับไฟเซอร์เนี่ยณเดือนกันยายนเนี่ย ข้อมูลก็ยังไม่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลในกลุ่มของเด็กอายุตั้งแต่ 5 ปีจนถึง 11 ปี ซึ่งในกลุ่มนี้ เชื่อว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะได้รับการรับรอง ให้ สามารถใช้ได้ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ส่วนใน วัคซีนไฟเซอร์กับกลุ่มเด็กที่อายุน้อยกว่า 5 ปี คือตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 5 ปีเนี่ย อันนี้คงต้องรอนานหน่อยหนึ่ง น่าจะประมาณต้นปีหน้า ก็จะได้เห็นผลการวิจัยที่ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะจะเน้นที่ว่า เด็กเล็กๆเนี่ย จะต้องใช้ขนาดยาแค่ไหนจึงจะเหมาะสม อันนี้ก็ต้องรอกันประมาณปีหน้านะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือว่าณเดือนกันยายนเนี่ยนะครับในเด็กที่อายุมากกว่า 12 ปีขึ้นไป วัคซีนที่สามารถ เป็นตัวเลือกเนี่ยก็คือวัคซีนในกลุ่ม mRNA ไม่เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะครับ ส่วนซีโนฟาร์มเนี่ยคงต้องรออีกสักระยะหนึ่ง สำหรับในเด็กที่อายุน้อยกว่า 12 ปี ก็คงต้องรอดูทางองค์การอาหารและยาว่าเขาจะรับรองให้ซีโนฟาร์มสามารถฉีดในเด็กที่อายุตั้งแต่ 3 ปีจนถึง 11 ปีหรือไม่นะครับ ส่วนไฟเซอร์ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง ครับในครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะนำสาระดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสวัสดีครับ